โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Injustice 2 นะครับผมนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำตัวละครที่ชื่อว่าซูม มีเหรอวะ <laughs> ไม่มี มัน The Flash นั่นแหละนะครับ แต่ทำให้มันเป็นซูมนั่นเองนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้เป็นของคอมเมนต์ชื่อว่า OO Gaming Channel นะครับ ก็บอกว่าพี่ครับทำซูมหน่อยนะครับ ก็ประมาณว่าทำเอาให้ทำให้ The Flash เนี่ยให้เป็นซูมนะครับ แล้วบังเอิญแม่งกดไลค์อย่างเยอะนะฮะ <laughs> นะครับนั่นหมายความว่าผมต้องเอา The Flash เนี่ยมาทำซูมนะครับ ซึ่งผมเอาไปทำมาแล้วนะครับ ซึ่งลองนะ แบบประมาณว่าผมลองเนี่ย ผมลองแม่งจะทำได้ปะวะ สรุปแล้วแม่งทำไม่ได้นะครับ มันทำได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ซูมอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู ซูมมันจะเป็นตัว หน้ามันจะแบบสัตว์ประหลาดหน่อยนะครับ ซึ่งมันทำแบบนั้นไม่ได้ มันทำให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ขนาดสีดำล้วนยังไม่มีเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่า ซูมที่ผมกำลังจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นซูมฉบับในเกมนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าซูมฉบับผมแล้วกันเป็นตัวไลท์ทางด้านมืด ในทางฉบับผมแล้วกันจะแต่งออกมาแบบใหม่เลยนะครับ จะว่าต้องบอกว่าไม่เหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์พี่มันไม่เหมือนซูมเลยเหมือนซูมตรงไหน ก็กูบอกว่ามันไม่เหมือนมันทำไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็ฟังไว้นะฮะที่ผมพูด <laughs> จะได้ไม่ต้องถาม โอเค ก็บอกว่าเอาประมาณว่ามันไม่เหมือนแล้วกันนะครับ แต่มันมีสี Demon นะครับนี่สี Demon มันเป็นสีแห่งความชั่วร้าย ซึ่งมันจะมีสี God ใช่ไหม นะก็เคยทำไปแล้วนะครับ แต่เป็น God Speed ใช่ไหมนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะฮะ God Speed นะครับ จะเป็นสีนี้ผมใช้สีนี้ทำ God Speed นะครับ แต่ทำซูมนี่ต้องเป็นสีดำนะครับ ก็ต้องเป็นสีนี้แหละนะครับ มันจะออกดำแดงดีกว่านะฮะแต่พอใส่ชุดเกราะอะไรไป มันก็จะออกเป็นแดงเข้มมากกว่านะครับ แต่วันนี้มันเป็นตัวเปล่ามันจะเป็นสีดำนะครับ มันจะมีสีดำอื่นอีกอะแต่ว่า <coughs> มันจะเป็นดำแบบว่า ดำไม่เท่อะ เนี่ยมันดำอะไรก็ไม่รู้ว่าดำแดงแป๋เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะออกแบบดำมืดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงตาของ The Flash มันจะเป็นแบบว่าปีศาจเลย เดี๋ยวลองซูมเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะฮะ ให้ดูสีกันก่อนนะครับ มันจะไม่มีสีดำมิดเลยนะฮะ มันจะออกว่าดำๆไม่ดำมิดอะ ประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าสีนี้แหละดำสุดละเนี่ยดำที่สุดแล้วนะครับ เป็นสี Demon นะครับ Demon มี2สีนี่ฮะ alternate นะครับ นี่ อันนี้เป็นออกแดงเข้มนะครับ แต่ถ้าใส่ชุดไปนี่แหมแป๊ดเลย ต้องบอกว่านี่ยังไม่ใส่ชุดนี้ครับ โอเค ผมเลือกสีก่อนแล้วกันนี่ครับ โอเค พาไปดูกันใกล้ๆ นี่สี Demon มันจะเป็นแบบตาดำหมดเลย ไม่มีตาขาวเลยนะครับ เป็นปีศาจเลยนะครับ สีนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้หมวกเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยผมจะให้มันเป็นหมวกธรรมดาเนี่ยแหละนะครับที่ผมเลือกไว้ ที่ให้มันดูร้ายสุดนะ ก็คืออันนี้ฮะ ใน Generation นะครับเนี่ยมันดูร้ายแล้วอันเนี้ยผมว่ามันดูร้ายสุดแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยฮะผมจะเอาอันนี้นะครับที่มันแบบว่าเปิดหน้าเนี่ยฮะนี่ตอนแรกจะเอานี้ แต่ว่า ซูมมันไม่มีหน้าเนาะมันมีหน้าแหละแต่มันแบบ มันใส่หมวกคลุมอีกทีอ่ะ มันไม่เห็นปากอ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดูร้ายสุดนะ มัน ดูมีคิ้วขมวดลงมาอะไรประมาณนี้นะครับมันดูร้ายดีก็เลยเอานี้แล้วกันนะครับดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับไอ้นี่นะไม่ต้องบอกว่าไม่เหมือนกับไอ้ God Speed ที่เคยทำนะครับจะคล้ายๆนะครับ โอเคต่อไปเป็นส่วนตัว <coughs> โอ้ยเสียงกูเป็นไรเนี่ยกูกินน้ำหน่อยไหมเนี่ย <coughs> เสียงแหบเสียงแหบเหลือเกินกู <coughs> โอเคมาต่อไป ดูส่วนลำตัวนะครับ ตรงตัวนี่ ซูมนี่ มันจะโล่งๆอ่ะมันไม่ค่อยเท่ถ้าตามฉบับหนังนะ มันจะใน การ์ตูนก็เหมือนกันครับมันจะแบบโล่งๆดำๆนะครับแต่หน้ามันจะแบบ โหดๆหน่อยนะฮะ นะครับแต่ตรงหน้าอกเขาเนี่ยจะเป็นสายฟ้าอันเดียวเลยนะครับจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมเลือกคืออันนี้ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับเนี่ยมี shade armor ด้วยนะครับ <coughs> เท่อยู่นะฮะแล้วก็มาดูข้างหลังนี่ยิ่งเท่เลยนะครับเพราะมันเป็นเกาะแล้วก็เป็นกระดูกสันหลังเลยนะฮะมีให้เสียบปลั๊กด้วยนะฮะ <laughs> ใช่ป่าวะไอ้ขาวๆเงินๆไม่น่าใช่ แต่ก็ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ดูเท่อยู่นะครับผมเคยเอาไปทำตัวไหนป่าวะ จะได้เปลี่ยนทัน <laughs> น่าจะเคยมั้งเนี่ยอันนี้แต่ว่ามันดูเท่ดีมันเป็นวงกลมตรงกลางนะครับ แต่ว่าถ้าอันอื่นล่ะ มาเปลี่ยนกันตอนนี้เลยนะ มันพาถือว่าเป็นพาไปดูชุดเกราะแล้วกันมีอันไหนเข้า <coughs> ตอนแรกจะเอาอันนี้ฮะ แต่มันดูโล่งไปนะครับผมว่ามันโล่งไป เนี่ยธรรมดามันดูธรรมดาไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาอันนี้ดีวะ แต่มันไม่ควรจะโล่งดิอันนี้แหละเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์ นี่แหละไม่ต้องเรื่องมากรู้สึกว่าจะเคยเอาไปทำแล้วแหละอันนี้แต่เอาเป็นไปทำ The Flash Mark อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะมาทำซูมนะครับก็อันนี้มันดูเท่สุดแล้ว มันดูเข้าได้สุดแล้ว แล้วก็ส่วนแขนนะครับ ผมนี่รู้สึกว่าจะหาชุด The Flash จนตันหมดแล้วนะแทบจะไม่มีแล้วหรือว่ามีก็ไม่รู้นะเพราะว่าเปิดมาเยอะมากแล้วอะ โอเคส่วนแขนผมเอาเป็นอันนี้นะครับ จริงๆซูมมันไม่มีอย่างนี้หรอกนะฮะแต่ว่าในซูมของผมไงฉบับผมนะครับนี่มันต้องดูโหดร้ายหน่อยมันต้องดูแบบว่า ไหล่ใหญ่ <laughs> ไหล่เท่นี่โจ๊ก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 เท่ ซูมอันนี้ต้องบอกย้ำอีกรอบซูมเวอร์ชันในเกมนะครับ อย่ามาหวังว่าจะทำซูมแบบ ซูมในเหมือนให้มันเหมือนมันทำไม่ได้หรอกครับ เนี่ยเพราะว่าชุดแม่ง ต้องบอกว่าชุดแม่งไฮเทคกว่าเยอะ ไฮเทคกว่าในหนังเยอะนี่ครับซึ่งมันไม่มีเหมือนในหนังนั่นเองโอเคขาผมเอานี้แล้วกัน โจนี่ ไอเท่ไป โคตรเท่เอาวิ่งโชว์หน่อยดึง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 นี่โคตรเท่โอเคต่อไปหู นี่ก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดนี่ครับหูไอ้ตรงสายฟ้าเนี่ยของซูมันจะเป็นสามหยักประมาณนั้นนะครับซึ่งผมก็เลือกอันนี้แหละ สามหยักธรรมดาธรรมดาเลยนี่ฮะ แต่ว่ามันจะยาวนะอันนี้ถ้าตามในหนังนี่มันจะเป็นสามหยักสั้นๆนะครับซึ่งในเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีมันไม่มีสั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่แม่งดูดิ ดูหูแต่ละอันมันดิ <laughs> ยาวๆทั้งนั้นเลย เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเราเปิดกล่องได้ซ้ำนี่ฮะมันก็จะได้ประมาณนี้เอามารวมร่างกันเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันจะเป็นแค่ พูดไม่ถูกอ่ะมันเป็นแค่สองอย่างแล้วมารวมร่างกันเนี่ยแม่งสับกันไปสับกันมาอยู่แค่นี้ไม่มีอันใหม่เลยฮะคือตันแล้วโอเคผมเอาเป็นหูนี่นะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับซูมนะฮะ ทำเต็มที่แล้ว เป็นซูมไหลกว้าง อันนี้คือหน้าโหดเต็มที่แล้วล่ะที่ผมเลือกมาเนี่ยหน้าแบบดูตัวร้าย หรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมมันดูเท่วะ แม่ง The Flash ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่แหมดูเท่นะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าอันอื่นก็เท่เหมือนกันนะ จะพูดทำไมแต่ว่ามันดูเท่อะมันเป็นตัวละครที่ดูเท่เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะควงสว่านท่าไหนทำไมไม่เคยใช้ ไม่เอาละถ้าไม่เคยใช้อย่าเอาครับ นี่อันนี้ดีกว่าแล้วก็มีท่าอะไรอีกท่าหมุนท่าปาลูกไฟ ท่านี้เคยใช้แล้ว อันนี้ท่าหมุนเคยใช้แล้วนี่ ท่านี้ไม่เท่เท่าไหร่เอาท่าหมุนแล้วกัน โอเคต่อไปอันนี้ไม่เลือกอะไรโอเคเรียบร้อยครับนี่ The Flash ไม่ใช่ The Flash ซูม <laughs> ซูมเวอร์ชันเท่โคตร ซูมเวอร์ชันเท่โคตรเอามาเปรียบเทียบกับไอตัวละครในหนังนี่มันคนละเรื่องเลยเนี่ยแม่งในอันนี้เท่กว่าอีก <laughs> นะครับแต่ต้องบอกว่ามันทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็ทำได้ประมาณนี้แหละซูมฉบับผมอ่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูการต่อสู้กันเนี่ยว่าซูมนี่มันจะโหดเก่งขนาดไหนนะครับผมไปดูกันมา ซูมซูมซูมตรงไหนบรึง
The Flash.
The Flash อะไรวะซูมนี่แหละสู้กับไอ้นี่ดีกว่า Reverse Flash ครับ สู้กับ Reverse Flash ตรงนี้
Reverse Flash.
Reverse Flash มาร้ายกันร้ายเดี๋ยวมึงเจอ เอาด่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอ้ย เราเอาด่าน ที่ไม่เคยเล่นอันนี้แล้วกันอะ
Fighters approaching Metropolis.
แล้วด่านหลังค่อยไปด่านนั้นครับด่านสว่างเนี่ยฮะจะได้เห็นชุดเกราะกันนะครับเราลองมาเล่นด่านในร้านค้ากันมั่งเนี่ย ซูมเวอร์ชั่นของผมนะเนี่ยอันนี้ นะครับพี่ไม่เหมือนเลยก็กูไม่บอกอะไรว่ามันไม่เหมือน <laughs> ดัก หยอกหยอกเขาเรียกว่าดักไว้ก่อนดักคอมเมนต์ มันไม่เหมือนไม่ได้ตั้งใจมันเอ้แต่ไม่เหมือนแต่กระเทนะเว้ย
I'm the fastest man alive.
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
Maybe, but I've got the Speed Force.
เฮ้ย พูดมีเสียงงี้ด้วย
It'll only take a second to kill you.
เดี๋ยวเจอกูแน่มันจะฆ่ากูเหรอ
Begin.
มึงเอาคนไปเอาคนไปเลยเอาคนไปเลยบอกเลยว่า The Flash ผมแม่งเอาแล้วกูจะบอกว่ากูเก่งกูจะบอกว่ากูเก่ง เอ้ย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 มาดิครับมาดิครับ I am อะไรอะไรนั่นนั่นนั่นมั่วนั่นมั่วนี่นะโอ้โหมารัวๆต่อยนวมอุ้ย ท่านี้กูไม่ได้เอามาหรอกท่านี้กูไม่ได้เอาเอ้าไม่ได้เอามาซะที่ไหนเอามานี่นาเอามานี่นาเนี่ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมึงเล่นแต่อย่างนี้ไงอ่ะ อุ้ยแม่งหยุดว่ะมันหยุดมันหยุดเฮ้ยมันหยุดมันหยุดไอ้ทรายทรายเอาไปมี3ถังให้หมดให้หมดถังโอ้โหเอ้ยโอ้ยแล้วไม้ตายผมเร็วโคตรไม้ตายตอนนี้ผมเร็วโคตรเอ้ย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 มาดิครับมาดิครับเอ้ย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  เป็นไง นี่ไปเอาน้ำมา กินด้วยโคตรโหดมา
There's only one fastest man alive.
The Flash เอาทำไมมันไม่สโลว์ให้วะเดี๋ยวก่อนนะต้องติดมุมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเต็มเต็มเลยโอ้โหแม่งตายพอดีด้วย พากูข้ามมิติเลยนะ ข้ามมิติมีกระตุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนี่ต้องไปซื้อการ์ดจอใหม่เลยฮะ เอาแล้วตายเลย
I win, Flash.
ถ้าใครที่อยากดู
I always win.
แหม คอมผมนี่สเปคอะไรต้องดูครับต้องบอกว่ามันไม่แรงเนี่ยกระจอกกระจอกเลย
I was there at the beginning, Flash.
Then let's end it, here and now.
โอ้ยหน้ากากเละหมดแล้วเนี่ยอ้าวแล้วกูมีเยอะกว่ามึงเยอะเลยอ่ะ มึงเอาไปเลยแล้วกันเลือดทีนี้เลือดมันจะลด 33% เนี่ย damage โอ้โหลดเยอะอยู่เหมือนกัน อะไรล่ะอะไรเลือดอะไรเนี่ยอะไรนี่คืออะไร อุ๊ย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 เอามั่งเอามั่ง ต่อยนวมต่อยนวม อะไรวะ
The Flash wins.
เท่ โคตรเท่ The Flash win นี่ซูมจริงเหรอวะเนี่ย ซูมเวอร์ชันเท่แล้วกัน <laughs> แต่งตัวร้ายออกมาดูเท่หมดเลย มันไม่ใช่ตัวร้ายเนี่ยแต่พยายามทำให้มันเป็นตัวร้ายเฉย
The Flash.
เอาใหม่นะครับเลือกซูมใหม่เนี่ย <laughs> เราจะไม่เรียก The Flash นะครับเราจะเรียกซูม สู้กับใครดีวะ สู้กับแบทแมนแล้วกันนะครับเพราะว่าแบทแมนนี่เกาะมันเยอะโอเคทีนี้เราพาไปดูด่านสว่างมั่ง
Batman.
ด่านนี้มันดูจะสว่างแต่ก็ไม่สว่างเนี่ยฮะด่านอียิปต์ขวามือสุดเนี่ยที่ผมเลือกอยู่ ด่านนี้ก็สว่างนะครับแต่มันจะแบบดูเช้าแต่วันนี้อันเนี้ยคือแบบเป็นแสงขาวเลยผมเลย
Fighters approaching Fortress of Solitude.
ต้องจำเป็นเลือกด่านนี้จริงๆนี่ครับนะฮะแต่ว่าพยายามไม่เลือกด่านไม่ซ้ำกันแล้วกันนะครับ ช่วงหลังมาผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเกมใหม่ช่วงปลายเดือนนะครับช่วงนี้ก็แต่งตัวเล่นๆดูกันขำๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โปรเจกต์ใหม่มาเดี๋ยวพยายามจะ
We both looked into the abyss, Barry.
เล่น ให้สนุกที่สุดนะ
But unlike you, I blinked.
ครับผม ในมาเลยแบทแมนกูไม่ฟังด้วยไม่ฟังไม่โอ๊ยหัวมงหัวมง
Begin.
หัวมงหัวมงนี่นี่นี่อ๋อท่านี้เหรอที่เอามาโอ้ไม่เท่เลยว่ะ เอ้ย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 ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอุ้ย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 เอายูรุสมึงใครบอกว่ากูแพ้ใครบอกว่ากูแพ้กันใครบอกว่ากูแพ้กันใครบอกว่ากูแพ้กันหลบจะเอาแม่งเอ้ยแม่งมีใช้ฮาคิระหว่างกลางอากาศเอาละพี่แบทพี่แบทไม่ต้องลงเอ้าชิบหาย ไม่ต้องลงพี่แบท1 2 1 2ชิบหายหมดเร็วอ่ะ โอ้ทำผิดทำผิดทำผิดท่านี้ถ้ากด R2 จะเป็นไงวะเนี่ย อ้าวยังไม่ได้กดเลย ลองหน่อย ไม่มีอะไรนี่กดไม่มีอะไร โจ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 เอ้ยผมว่าตรงนี้แม่งต้องกดทีหลังว่ามันจะแบบโจโจหลายรอบนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาตายเลยใช่ไหม มันจะโจโจโจแล้วก็โจโจโจอะไรประมาณนี้อีกรอบเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ไม่ได้อ่ะเอ้ยผมกดผิดจังหวะเอาใหม่เอาใหม่ เอ้าไม่ได้ว่ะมันทำยังไงวะหรือว่าเมื่อกี้คือมันไอ้นี่แล้ว มันก็ได้แค่นี้แหละมั้ง ถ้าไม่กดมันก็จะโง่ๆธรรมดาเลยครับ ยังไงพี่แบทพี่แบทผมมารัวเหมือนกันนะมารัวคล้ายๆมารวยหรือเปล่าเอ้ย เอ้ย ฮะคิเกาะแล้วเตะเข้าไปตรงนู้นแล้วลงมาแล้ว แล้วต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหเลือดมันแน่นเลือดมันแน่นเลือดมันแน่นเอ้ย เอ้ยเอ้ยหลบได้อีกแล้วเอาหลบไม่ได้ฮึบมาเนี่ยสโลหนึ่งไม่ต้องลงอ้าวแม่งเอ้ยเจอท่านี้อีกแล้ว
I never lose.
Eat my dust.
จะไม่แพ้กูเหรออ้าวแล้วไม่มีใครใช้อะไรได้นะใช้ทำไมเพื่อ โอ้โหโดดหลบครับพี่ก็โดดหลบพี่ก็โดดหลบตายเฮ้ยมันว่ะ เล่น The Flash มันจริงเลยปะ
The Flash wins.
<laughs> มันเพราะว่าตัวเองมันผมเล่นเป็น <laughs> ส่วนนี้เล่นบ่อยเนี่ยครับ โอ้ยได้ประมาณนี้เนี่ยสำหรับซูมนี่ครับ ต้องบอกว่ามันได้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับซูมนะครับถ้าใครไม่ชอบใครไม่ชอบใจ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับซูมตัวนี้นะครับเพราะมันได้แค่นี้จริงๆอ่ะ มันก็เท่แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนอ่ะมันไม่เหมือนหรอกนะครับมันทำให้เหมือนไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้ามันมีหน้ากากซูมมาก็ว่าไปอย่างนี้ครับแต่ว่าไอ้ God Speed อ่ะมันบังเอิญมันไม่ได้ตั้งใจให้เหมือนหรอกนะครับแต่มันบังเอิญที่มันมีหน้ากากแบบสวมไงนะฮะอีกอย่างผมก็ไม่ได้แต่งตัวเหมือน God Speed ด้วยก็แต่งตัวตามนั้นไปอันนี้ก็เป็นซูมฉบับผมแล้วกันก็ได้แค่นี้แหละนะครับได้ประมาณนี้แหละนี่ฮะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ที่แบบเราจะ ประมาณว่าอยากจะทำตัวนั้นให้ได้อะไรเงี้ยมันก็ทำยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่นะฮะเช่น แบ็กอดัมให้เป็นชาแซมก็ทำได้นะครับ แต่เดี๋ยวไว้ทำให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับชาแซมนี่ฮะแต่ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันจันทร์พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปอาจจะนะอาจจะนะครับเพราะว่าผมเอ้ยไม่ใช่ดิถูกแล้ววันจันทร์เพราะว่าผมจะไปอัพคอมใหม่แล้วก็ถ่ายคลิป ให้ดูกันนะครับ เพราะว่ามีคนบอกอยากดูเหมือนกันว่าสเปคคอมพิวเนี่ยอะไรนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะไปซื้อการ์ดจอมาเปลี่ยนก่อนนะ <laughs> ตอนนี้การ์ดจอมันกากนะครับ เกมนี้ยังเล่นไม่ค่อยได้เลยนะฮะต้องบอกเลยเกมนี้ผมปรับ low แล้วก็ very high เป็น texture นะครับ ให้มันดูสวยแค่นั้นเองนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้ไงขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมอยากดูตัวละครอะไรโพสต์ไว้ด้านล่าง แล้ววัดจากไลค์นะครับ ยอดไลค์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไงขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ